เจ๋งพาไปสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำการเพาะต้นอะโวคาโดนะครับสำหรับท่านที่สนใจซื้อมาทานบ่อยๆแล้วอยากจะเพาะต้นมันเอาไว้กินเองบ้างลองปลูกดูบ้างนะครับ ก็วิธีการก็ง่ายๆ แต่ก่อนอื่นเนี่ยอะโวคาโดเนี่ยสำหรับท่านที่รักษาสุขภาพเนี่ยคงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นผลไม้ที่อุดมด้วยประโยชน์ต่างๆ มากมาย นะครับ ทีนี้นะครับอะโวคาโดเนี่ย ซึ่งผมเองก็เพิ่งเพาะ ต้นมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเวลานานเท่าไหร่นะครับเพาะเมล็ดเนี่ยมันถึงจะมีลูกทีนี้เรามาดูกันนี้ครับผลอะโวคาโดอันนี้ก็ซื้อมานานแล้วซื้อมาเพื่อที่จะเลือกเอามาทำพันธุ์นะครับ ก็มีหลายขนาดเดี๋ยวดูนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดที่ผมผ่าออกมาแล้วนี่ครับประมาณนี้นะครับ ส่วนผลมันผมก็กินไปเรียบร้อยแล้ว ก็มันดีเหมือนกัน ทีนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อน ท่านก็คงจะถ้าซื้อมากินก็คงจะปกติอยู่แล้วก็ ฝานตักเนื้อออกไปหมดแล้วก็เมล็ดนะครับสำหรับท่านที่จะปลูกก็นี่ประมาณนี้ผ่ามานะครับ แล้วเราก็อันนี้เลยเอาไปล้างน้ำให้สะอาดนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ เมื่อเราผ่าได้เมล็ดมาแล้วเนี่ย เมื่อเราได้เมล็ดอะโวคาโดแบบนี้มาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะเตรียมอุปกรณ์ปลูก จะเป็น ถุงดำ แบบนี้ก็ได้นะครับ ถุงดำแบบนี้ก็ได้ถุงเพาะต้นไม้ทั่วไปร้านขายอุปกรณ์เพาะชำร้านต้นไม้ทั่วไป หรือว่าเป็นกระถางพลาสติกแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ขนาด เล็กหรือใหญ่ก็ได้นะครับ ดูกะ เมล็ดของอะโวคาโดให้พอดีกันนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้เมื่อเราเตรียมกระถางและภาชนะเสร็จแล้วเราก็จะมาดูวัสดุกันที่สำคัญก็คือ จะเป็นดินนี่นะครับเป็นดินปลูกเป็นดินที่ซื้อจากร้านต้นไม้ทั่วไป หรือว่าจะขุดจาก ที่บ้านเราก็ได้ ถ้าเรามีนะครับนี่ดินดำแบบนี้ เราเอาเมล็ดอะโวคาโดนะครับ มานะครับเอาดินรองก้นปุ๊บประมาณ สัก1 ใน 3ของถ้วยนี้ของกระถางนี้ เมื่อดินรองก้นแล้วเอาเมล็ดอะโวคาโดใส่แล้วตามด้วยดินนี้กลบแล้วก็รดน้ำนะครับ ทุกเช้า นะครับรดวันละครั้งก็พอเช้า ทุกตอนเช้า รดวันละครั้ง ระยะเวลาผ่านไปประมาณเดือนครึ่งก็จะ จริงๆประมาณสักเดือนหนึ่งก็เริ่มโตแล้วเดี๋ยวผมให้ดูว่าเดือนครึ่งต้นจะประมาณไหนนะครับ อันนี้จะเป็นต้นอะโวคาโดอายุประมาณ1เดือนครึ่งนะครับ หรือว่าประมาณ40-45 วันได้ประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้เห็นไหมครับ นี่ครับเดือนครึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดเพาะเมล็ดนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะโตประมาณเดือนครึ่งก็โตได้ประมาณนี้ ก็ดีนะครับผมไม่รู้ว่าการเจริญเติบโตของเขามันจะ เท่าไหร่ยังไงแน่อันนี้ นะครับเพาะไว้ต้นเดียวก่อน นะครับ ก็แค่นี้ครับวิธีการเพาะเมล็ดก็รดน้ำทุกเช้าวันละครั้งพอ นะครับเดี๋ยวก็ จะเห็นต้นแบบนี้ออกมาแล้วทีนี้ก็ลองไปปลูกดูว่ามันจะใช้เวลานานเท่าไหร่นี้ก็ไม่แน่ใจกันนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับวิธีการเพาะต้นอะโวคาโดง่ายๆสำหรับของผมเองนะครับ ก็วิธีการง่ายๆแบบนี้ลองทำกันดูนะครับ หรือใครจะแนะนำติชมหรือว่าแนะนำเพิ่มเติมมาก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเดี๋ยวขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าเพาะต้นอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะมาแนะนำกันต่อไปนะครับคงจะเป็นเน้นเรื่องผักสวนครัวนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ